โอ้สทนก เปลี่ยนแล้วครับ โคมัสุมาแทน โกบิโก้หรือว่าโกเบครับ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มกรีนครับ โกเบเอาไม่อยู่ครับ ขุดไม่เข้า ก็ไปเอาโคมัสุมาเปลี่ยนแทนครับ PC 200-5 เดี๋ยวไป อันนี้บอกต่อซูโม่ครับ อันนี้สวัสดีชาวดินครับ ชีวิตนี้เพื่อเธอจำได้ไหม <laughs> ที่ยาดันมันเจ็บ รับไม่เกิน18อะไรไม่รู้18เดี๋ยวมาดูโคมาสู่เจาะก่อน เจาะเข้าครับ โกบิโก้หรือว่าโกเบไม่เข้า ก็เลยเอาอันนี้มาแทนเลย เอ้ใครขับ โอ้ ถือว่าโอเคครับประสบความสำเร็จ เขาจะเอาความลึกอีกประมาณ2 เมตร อันนี้ได้ยังไม่ได้2 เมตรนะต้องลงอีกรอบหนึ่ง จันหน่อยครับขุด หรือว่าเสียหน่อย เป็นงานเหมาครับ งานถม สระที่ใหญ่ๆเอา จัดไป นี่แหละชีวิตนี้เพื่อเธอกับไอ้หางด้วน ไม่ใช่หางด้วนนะข้อขุด พี่อย่าดันมันเจ็บ อ่ะ ตามมาด้วยครับร็อกกี้195แรง บอกต่อซูโม่คันที่2ของเขา แต่เป็นร็อกกี้นะ โอ้เจาะเข้าเฉยเลย โคมาสูครับ PC 120หรือว่า120ใช้ได้เลยครับ อันนี้เพิ่งไปซ่อมเสร็จครับ ดูใกล้ๆเลยครับแหมเห็นไหม <laughs> เสียหน่อย เรามาทักทายครับทีมงานสทนกครับ แกมีอยู่2 คัน ตรงนี้จะเป็นบ่อเก่าของหกล้อน้ำกรีนครับ เรามอบหน้าที่ให้กับทีมงานสทนกเอา เพื่อจะ เป็นสายให้เขาครับเป็นลูกนี้เลย บ่อ1 ไร่ น่าจะถึงนะ1 ไร่แต่เราเอาหน้าดินไปเกือบหมดแล้ว <laughs> ก็เลย อันนี้ก็จัดไปให้สท เอาไปกินซะ <laughs> เป็นงานเหมาครับ ใหญ่เหมือนกัน ความลึกอยู่ที่ อันนี้2 เมตร 50อันนี้ลงไปอีกเมตรกว่า เกือบ4 เมตรแล้ว เขาต้องการลึกกว่านี้ครับแต่ว่า โกเบหรือว่าโกบิโก้ ขุดไม่เข้าครับ โอ้ เราสู้ให้เต็มที่แล้วนะ เจ้าของที่ คาดว่าจะลึกได้แค่นี้มั้ง ถ้าเป็นของเราก็คงไม่เข้าแน่นอน 100% ครับ โชคดีไปให้สทนกแก้ตัวครับ เพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียง <laughs> ถ้าเราคันเดียวสงสัยไปไม่ไหวแน่นอน แข็งจริงๆครับ อย่างนี้มันต้องแคทนะ อันนี้ก็ฝนตก มีน้ำขังอยู่ แต่น้ำซึมไปไม่ได้แน่นอน 100% อันนี้เก็บน้ำอยู่เลย โอ้ ไฮดรอลิกมันขาดหรือเปล่าหรือพี่ ทำไมมันหอนแบบนั้นล่ะ อันนี้ก็มาเก็บให้เขานะ ตรงนี้ แต่แข็งมาก อีกประมาณน่าจะประมาณวันสองวันน่าจะจบ สระลูกนี้ครับ ช่างเขียวเป็นคนขุดด้านบนนะ ดูการดึงแนวดูอะไรเรียบร้อยนะ ช่างเขียวในสุดยอด โอ้ เสียงอะไรมันหอนอย่าง เหมือนเสียงปั๊ม วิ่งกี่คันยังไม่รู้ครับ อันนี้คันที่สอง ใส่เยอะเหมือนกันนะ ไม่เยอะไม่ได้ ใส่เกียร์รอแล้ว อ้าว ไป ฟันก็จะเริ่มขุดแล้ว <laughs> บ่อก็ขึ้นแบบสบายๆครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่า มันไม่ชัน เอ้ย เห็นไหมกองดินน่ะ มาได้ไง ถอยไปก่อนลูกพี่ <laughs> จะดันมาอย่างเดียว อันนี้รถสทเลยครับสทนก โอ้ บรรยากาศร้อนมาก โอเคขับเองครับ ลูกชายนะ เอ้ย กันชนได้หรือพี่ เอ้ย ไป ผ่าน <laughs> โคมัสุนี่ก็ดินแข็งก็สู้เหมือนกันนะ แต่แข็งมากแข็งจริงๆน่าจะลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ ตรงนี้จะเหมือนจะทรายเป็นทราย อ้าว ทีมงานของบุญรอดครับมาแฝงตัว <laughs> ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกหนึ่งคันครับ เสียตันดำซิ่ง บุญรอดหยุด1 วันครับ อันนี้6 ล้อจะทำการ หาทีมวิ่งด้วย อ้าว ถอย รถเสียเต้ยครับคนขับ แมคโครให้กับ บุญรอดดำทีม โอ้ แข็งมาก วิ่งไกลนะไปกลับประมาณ8 กิโลครับ แต่ดินแข็งแบบนี้ขุดไม่ทัน ดู หอนเลย <laughs> ไม่เข้า ต้องเจาะอีกครับ ค่อยๆเจาะ เดี๋ยวมันก็ถึงดินอ่อนเอง ใส่เยอะครับ ถ้าใส่ไม่เยอะเดี๋ยวเถ้าแก่ขาดทุน ขาดทุนแน่งานเหมาถ้าใส่ไม่เยอะดินแบบนี้ก็โอเคครับในการถม งานเหมา ดีมากเลย นี่ถ้าเจาะไม่ได้ก็โอเคนะเป็นแผ่นมาเลยนะ อย่างนี้มันต้องแคท อ่ะ ผ่าน ไปได้ โอ้ปล่อยคลัตช์นะลูกพี่ <laughs> อาฮิโน่210ครับ ของเสียเต้ย ฝากเนื้อฝากตัวกับเท่าแก่นกครับ บอกต่อซูโม่ก็มาครับ ไม่ได้หยุดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันบ้าง ดูหลายๆมุม หลายๆช็อต อันนี้กระจกแปลงมานะ แต่ก่อนติดกับประตูครับ ด้านคนขับ หรือว่าด้านขวา แปลงมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยครับ แล้วก็ใส่นาซา เพียบ <laughs> ใส่เท่าๆกันครับ ไม่มีการเอาเปรียบ งานเหมาแบกก็แบกด้วยกันครับ อากาศร้อนมากเลยวันนี้ อยู่ประมาณ 45 องศาไป วันนี้ไม่น่าพลาดครับฝนตกมาแน่นอน ช่วงเย็นๆนะ เพราะว่าร้อนจริงๆครับ เป็น control ยาวครับ โคมัสุ PC 120-5เขาเรียก control ชกมวย แต่สู้ดินแข็งดีครับ เจาะได้ ลั่นเลย เสียเต้ยครับ บักเต่าซูโม่ เป็นทีมงานของบุญรอด